สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันจันทร์นะคะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงตามวันเกิด ระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 26 สิงหาคมค่ะ สำหรับไพ่เรื่องทั่วไปสัปดาห์นี้นะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งถ้วย เป็นสัปดาห์ที่คุณจะรู้สึกมีความสุข สบายใจ มีเรื่องดีๆเข้ามาค่ะ ส่วนไพ่การเงินนั้นคือ3ถ้วยนะคะ การเงินคล่องตัว ใช้จ่ายเงินไปกับการเข้าสังคม การกินการดื่ม การพบปะสังสรรค์ค่ะ แต่ว่าการพบปะผู้คนก็จะช่วยเปิดช่องทางในการทำมาหากินให้คุณด้วย อาจจะได้ช่องทางในการหาเงินเพิ่มด้วยค่ะ ไปดูไพ่การงานต่อนะคะ ไพ่9ถ้วยค่ะ เน้นทำอะไรที่สบายๆมากกว่านะคะ เรื่องงานไม่ค่อยใส่ใจเท่าที่ควร ยังไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าที่ควรนะคะแต่ว่าจุดเด่นของไพ่ใบนี้ก็คือยังคงมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีอยู่ค่ะ แล้วก็ยังมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ในอนาคตนะคะ สำหรับสุขภาพนั้นเป็นไพ่6เหรียญ สุขภาพแข็งแรง ช่วงนี้อาจจะหมดเงินไปกับการซื้อหยูกยาอาหารเสริม มาบำรุงร่างกาย บำรุงสุขภาพมากหน่อยนะคะ ส่วนเรื่องความรักค่ะ ไพ่2ถ้วยคนโสดก็มีเกณฑ์พบคู่ พบเจอคนถูกใจนะคะ อาจได้ตกลงคบหากัน ส่วนคนที่มีคู่ รักกันดีค่ะ ดูแลเอาใจใส่กัน เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมาก คู่ที่ทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหากันก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจแล้วก็รักกันเหมือนเดิมค่ะ